มาค่ะ มาทำน้ำยาเผ็ดไม่ใส่กะทิกันนะคะ น้ำยาใสๆนะคะ ที่เรียกอีกชื่อหนึ่งนะ หลังจากที่เราได้น้ำต้มปลามาแล้วนะคะ แล้วก็เอากรองเอาแต่น้ำนะคะ อ่ากรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำต้มปลานะคะ เทใส่หม้ออีกใบหนึ่ง จากนั้นเราก็เอาเนื้อปลาที่เราแกะไว้แล้วตำไว้แล้วนะคะ มาละลายกับน้ำแกงนะคะ เทลงใส่ไปในหม้อเลยจ้า จากนั้นเราก็เอาพริกแกงเผ็ดตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อเช่นกัน หลังจากนั้นเราก็คนให้มันละลายนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วก็ใส่กะปิอีกสักหนึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะ ไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะ ไม่แก่เกินไปนะ ไม่แรงเกินไปนะ จากนั้นเราก็คนนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนน้ำแกงมันเริ่มหอมนะคะ จนน้ำแกงมันเริ่มเดือดนะคะ คนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากที่มันเดือดได้ที่แล้วนะ เราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ระหว่างนั้นเราก็ชิมรสไปด้วย แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปด้วยนะคะ เครื่องปรุงก็จะใส่น้ำตาลสักนิด น้ำปลาสักหน่อยนะคะ เพื่อให้มันมีความหอมความนัวนะคะ เสร็จแล้วจ้า น้ำยาเผ็ดไม่ใส่กะทินะคะ อร่อยมากเลยค่ะ